ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนและสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นรวมทีมนักเตะที่ใส่ผ้าคาดหัวนั่นเองนะครับโอ้ยเสียงหาย <laughs> แต่เช้าเลยเว้ยโทษทีครับวันนี้ตื่นเช้ามากตีห้ากว่าเกือบหกโมงก็ลุกมาทำคลิปทันทีเลยนะครับอ่ะมีใครกันบ้างในทีมก็คร่าวๆก็จะมีเอนโดกับเหลนนะครับเหรียญของเอนโดแล้วก็ไอตัวนี้ชื่ออะไรนะชิซุเกะเหรอใช่ไหมแล้วก็ไอตัวนี้อยู่ไอโรงเรียนมาเลมาเลโทมาเลอะไรสักอย่างจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อโรงเรียนไม่ได้แต่จำคาถาที่มันไล่ได้นะครับเอ่อตัวไหนอีกน่าจะมีแค่นี้นะที่ผมรู้จักนะครับไม่ใช่รู้จักเลยที่จำชื่อได้นะครับไอตัวนี้อยู่ทีมเดียวกันกับอืมเบิร์นกับกาเซลใช่ไหมก็เป็นผ้าคาดหัวทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีภาพแบบเดียวกับเอนโดเยอะเลยนะประมาณนี้นะนักเตะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเสียงกู เฮ้ยเสียงแหบมากท่านผู้ชมขอโทษขออภัยครับไปลุย มาครับผมท่านผู้ชม kick off อืมแล้ว ตาทีมเราแบบโคตรเท่อะโลโก้ทีมอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ชิบหายละสีเสื้อเหมือนกันอีก สีขาวเหมือนกันเลย อ่ะอันนี้ก่อนแล้วกัน จัดไปครับลูกเตะลวงตา โคตรเท่อะตัวเนี้ยชอบมันเว้ยเอาจริงอะ แต่ถ้าในอนิเมะทำให้มันสูงกว่านี้เหมือนโกโจเลยนะ <laughs> ใช่ไหม ไม่เข้าครับลูกเตะลวงตา อุ้ยทีมนี้ก็มีเหมือนกันเว้ย โอ้โหแม่งดูยากว่ะท่านผู้ชมสีเสื้อมันเหมือนกันอะ โอเค โอ้โหมีร่างอวตารซัดด้วยครับตัวนี้มาไงวะน่ะ โอ้ร่างอวตารอ๋อ เฮ้ยมันร่างอวตารของซานาไม่ใช่เหรอใช่เปล่า <laughs> คุ้นๆแฮะ ไม่รู้ใช่เปล่านะถ้าถ้าไม่ใช่ขอไปด้วยนะท่านผู้ชม โอ้โหสามคนเลยเหรอ เฮ้ยนึกว่าจะไม่เข้า ระดับร่างอวตารขนาดนี้ แอสตา เอ่ออยู่ทีมเดียวกันกับ อยู่ภาคกันบอลเซนกิใช่เปล่าวะน่าจะใช่นะ มีร่างอวตารด้วยเหรอวะ ลืม <laughs> โอ้ ไอตัวนี้อยู่ภาคโอไลออน เจอเหรียญเอนโดซะหน่อย อะไรวะ คาคานอนหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม มันชื่ออะไรวะ เอนโดคานอนเหรอ ตัวนี้ก็มีท่ายิงเฟ้ย มีแค่สองเลเวลหรอเอ้ยท่าอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นท่าประสานแต่ยิงคนเดียวครับ โอ้ร่างอวตารครับท่านผู้ชม อืม ร่างอวตารโพไซดอนครับมาไงวะน่ะ <laughs> อย่างเอาครับแต่ไม่มี power ให้กดนะ เออ ไม่ใช่ขึ้นเป็นร่างอวตารนะขึ้นเป็นท่าประสานนะแต่ยิงคนเดียวแต่กลายเป็นร่างอวตารเฉยเลยโคตรงง <laughs> ตุ้ม กลายเป็นโกโก้คันช์ อันนี้เหมือนไม่เหมือนไม่ใช่ผ้าคาดหัว ไอ้แค่เล็กเกินอะ <laughs> เหมือนเป็นสายรัดหัวเฉยๆอะ เอาเลยเหรอ คีสลาตัน
ファイヤートルネード。
มาเวลหนึ่งกลับไป
止めてみせる。
หัดมานสยบฟ้า เฮ้ย เสียบไม่โดนเลยเหรอ สวยนะ ชิบหาย Super God Hand ท่าอะไรวะเนี่ย
止めてみせる。はあ、
What
ゴッドハン
นี่มันท่าของเทนมะนี่หว่า หัตเทวะ ดับเบิลยู ใช่ปะ แม่งมาอยู่ท่าเลเวลสองเฉยเลยท่านผู้ชม มาแบบงงๆครับ อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน มีท่าเดียวหรือเปล่า น่าจะใช่ เหี้ยกระโดดลอยฟ้าท่าเดียวครับ เดี๋ยวตัดกำลังเกนดะไว้ก่อน Drill Smasher เฮ้ย ถ้า อะ อะไรวะนะ เฮ้ย พูดไม่ออก ไอ้เหี้ยกระโดดลอยฟ้า ทำลาย Drill Smasher ท่านผู้ชม ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> เวนอะไรวะ โหดจัด โหดสัตว์รัสเซีย จัดไป โอ้โห วิ่งโคตรเร็วตัวเนี้ย วิ่งเร็วมาก ตัวนี้วิ่งโคตรเร็วท่านผู้ชม โหดมากนะครับ ไม่เข้าเว้ย อ่า แต่พลังหมดแล้วนะ เกนดะ พลังหมดแล้วนะ เอ้า ยังไม่ได้ชาร์จเลย เอ้า ส่งให้เขาอีก อืม อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ชิบหายแล้ว ทันไหมเนี่ย สกินุมะ วิ่งช้าอยู่ ดีนะ โอ้โห แพ้ด้วย Illusion Ball ปล่อยมันไปครับ ยาก ถ้าไม่มีถ้าไม่ตายเนี่ย ยิงเข้ายาก โอ้โห ตัวเล็กเกิน วิ่งแซงนะเนี่ย วิ่งแซงนะเนี่ย เอนโด คานอน แคนนอน อะไรสักอย่าง จำไม่ได้ sorry bro จัดไป ปืนใหญ่เทวะ โอ้แล้วใส่เบอร์หนึ่งใช่ไหมนะ ท่าอะไรเอ่ย ดิวสแมชเชอร์ เรียบร้อยครับ แล้วไม่มีสว่านด้วยนะ <laughs> มอดแกทำแกทำให้ฉันดูแย่ โอ้โห อีกแล้ว เหมือนกูฉายภาพซ้ำนะเนี่ย อัคคีสลาตัน แต่พลังเต็มนี่หว่า น่าจะใช้อันติไปเลย น่าจะใช้เลเวลสามไปเลย เพราะว่า ที พี ไม่ลดนะ ถ้าพลังเต็ม จะใช้ท่าไหนก็ช่างเนี่ย ที พี จะไม่ลดนะครับ ดู ดู ดูมันชน อือแต่มันมีจังหวะหยุดนะครับ เราเสีย มันมีท่า มันมีอันที่เสียเปรียบอะ เอาง่ายๆอะนะครับ ชนก็จริงครับ ดีก็จริงครับ แต่มันมีข้อเสียเปรียบอยู่ เนี่ย เวลาชนก็ได้อยู่ เนี่ย มัน มันชอบหยุดนะครับ เห็นไหม มันกดได้ประมาณ สามสี่ ครั้งนะ แล้วมันก็จะหยุด ไปไหนละจ๊ะ อ้าว ท่าสองคนซะด้วย อ่ะ ลูกเตะลวงตา ท่าอะไรวะ เวลหนึ่ง อ้าว ลูกเตะ อ๋อ ลูกเตะลวงตา ตอน ตอนที่ผมใช้ตอนแรกๆ มันเลเวลสอง มันไม่ใช่นี่หว่า <laughs> แต่ท่านี้กากมากนะครับ โอ้ เวน อ่ะ แอสตา เอ้า อะไรวะ ยังไม่ถึงบอล โอเค ถึงแล้ว จัดไปร่างอวตารอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ผมจะไม่กด power นะ เนี่ย ที่จริงมันมี power ให้กดนะ เพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มความแรงของร่างอวตารกับติดอาวุธร่างอวตารนะ แต่ผมจะไม่กด มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่า ท่าอะไรเนี่ย โอ้ แต่ท่านี้ก็เข้าอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่ถ้าท่าสามคนอ่ะ น่าจะมีลุ้นอยู่ว่าจะไม่เข้านะครับ
決まった。これは圧倒的だ。
これがフランの望みなんだ。
เอาพลังมันออกไปก่อน โอ้โห ใช้ได้เฉย นึกว่าจะต้องใช้กับคาริยะอย่างเดียว ใช้กับตัวอื่นก็ได้หรอ มอดนี้ โอ้โห โอ้โห ยิงเลยเหรอ ลูกเตะลวงตาซะด้วย พลังไม่เต็ม เอ้ย พลังเต็มป่าวะ โอ้ย พลังเต็ม <laughs> ดูไม่ทัน ยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย ถ้าเลเวลสามของเอนโดเนี่ย
キーパーナイスセーブだ。
เฮ้ย ไม่หมดอีกเหรอ อะไรอ่ะ ฟาว <laughs> ซะงั้น โอเค จบครึ่งแรกครับผมท่านผู้ชม มีตัวไหนที่ควรลงบ้าง เอสตาออกแล้วกันนะ เพราะว่ายิงไปเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้เข้าแทนตัวนี้ ตัวนี้แล้วกัน แทนตัวนี้ อืม ประมาณนี้ก่อนไหม แค่นี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปลุยต่อครับ มา คิกออฟ เริ่มครึ่งหลังครับท่านผู้ชม ครึ่งแรกนี้จบอยู่ที่ ห้าศูนย์ นะ มาดูกันว่าจะถึงสิบหรือเปล่า ไอ้ตัวนี้มันเขี่ยปุ๊บมันชาร์จยิงปั๊บตลอดเลยอะ อืม รอบนี้พลังไม่เต็ม ไป หัดมารสยบฟ้า มา เอนโด จัดไป ท่านี้ท่าอะไรเอ่ย เวลหนึ่ง โอ้ เมกะตันเฮด
メガトーンヘッド。
พลังเต็มซะด้วยครับ อืม นี่แหละเขาเรียกฉลาด ถ้าพลังเต็มจะใช้ท่าเลเวลสามเลยก็ได้ครับ ที พี ไม่ลดครับ
行くわよ。
เอา
行くわよ。
เอา เอาบอลมา เอาเฮียกองหน้าหายไปไหนหมดอะ เอาได้เฉย เอา โอ้ นึกว่าทีมเรา
行くわよ。
เสื้อเหมือนกันนะท่านผู้ชม ชิบหายแล้วมันยิง ร้อยกระสุนพิฆาต พลังยังไม่เต็ม เอาท่านี้ไปก่อน รอหน่อยนะ อันตีอะ น่าจะเป็นร่างอวตารนะ
マジンザハンド。
ตัวไหนวะ ไอ้พระนี่ดิ อ๋อ เมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลย กูส่งบอลให้ปุ๊บพลังหายปั๊บ ชิบหาย จัดไป เชี่ยเหรอวะน่ะ ทำไมไม่มีพระอาทิตย์วะ <laughs> พระอาทิตย์หายไปท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่เข้าหรอ ท่านี้กากขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ่ะ สำรองทีเด็ด โอ้ มีแค่ท่าเวลหนึ่งเหรอ เวน อ๋อ ซึนามิบูทของซึนามิเฉยเลย ริวสแมชเชอร์ โอ้โห หลบเก่งมาก หลบเก่งมาก ท่านผู้ชม โอ้โห ประสานสาม โอเค เอนโดเราได้ใช้ได้ใช้แล้ว อะไรวะเนี่ย สามเหลี่ยมสามประสาน ดับเบิลซี เหรอ
強烈な必殺シュート。止めてみせる。
อืม ร่างอวตารจริงด้วยครับ โอ้แม่งโคตรกระตุกท่านผู้ชม <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ มาสำรองทีเด็ดอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มีท่ายิงหรือเปล่า อุ้ย มีซะด้วยครับ เวลสามครับ จัดปุย อืม อูกี้ อูกี้เฉยเลย อ่ะ พลังหมด เอายังเหลือ เรียบร้อย ปลิว โอ้ เพิ่งได้ประตูเหรอ ครึ่งหลัง มันถือว่ามันเหนียวอยู่นะเนี่ย เล่นไปสิบห้านาทีอะ เราเพิ่งได้ประตูแรกอะ เหนียวจัด มันยิงอีกแล้วไอ้ตัวนี้ โอ้โห ยิงสวนได้เปล่าวะ โอ้รอบนี้พัฒนาขึ้นไว้ใช้กุนกุนิวอะ โอ้โห ยิงต่อด้วย Atomic Flare ไม่ได้หรอ
止めてみせる。
เอาหน่อยละกัน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ รู้ต้องรู้แหละว่ามันกระตุกอะ แต่ก็อยากใช้เว้ย <laughs> ไลจินโกสอะไรสักอย่างที่รวมร่างกันอะ ในภาคอาร์เรสอะ ภาคโอไลออนอะ ฟูจินไลจินโกส เออ โคตรเท่ท่าเนี้ย พระกูพลังไม่เต็มเลย ออกปะเนี่ย โอเคไม่ออก เวลหนึ่ง เวลสอง อ๋อไม่ซึนามิบูท อ๋อไม่ใช่ ใต้ฝุ่นมหาภัย พลังหมด ถ้าจำผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมชื่อเนี่ย <laughs> ลืมนะไม่ใช่อะไร
強烈な必殺シュート。
ริวสมัชเชอร์ ปลิวไปซะ มาประตูที่สาม พอจะได้ก็ไหลลื่นเลย ลุ้นแฮตทริกแล้วนะตอนนี้ เอนโดแคนนอน เอนโดคานอน อะไรสักอย่าง อ่ะ ตัวนี้มีท่าไม่ตายซะด้วยครับ ท่าอะไรเอ่ย
だね。
มีแค่สองท่า โอ้โห ไม่ทันครับ เวนจริงๆ แม่งวิ่งมาโคตรไว ไม่ได้ดู minimap นะครับเมื่อกี้ สไลด์สังหาร
ここは止めた。
นะใช้ท่าเลี้ยงบอลได้ท่าอะไรวะ เอ้ย ทำไมนานจังอะ What
でしょうか。
ท่านี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอ มันก็เลยนาน
これは止められない。
เอา มีเหมือนกันเว้ย ไอ้ฟูฟู บางอาจจะมาแย่งบอลจากฉันงั้นหรอ กระเด็นไปซะ
鮮やかに突破した。
なんか飽きてきちゃった。
โอ้โห อุตส่าห์เร่งสปีดแล้วนะเมื่อกี้ โอ้แต่นานมากกว่าจะใช้ถ้าไม่ตาย เมื่อกี้เป็นน้ำ รอบนี้เป็นไฟ <laughs> ท่าคล้ายๆกันนะ อ้อ ไม่ต้องให้กูยิงหรอกมั้ง ถ้ามึงจะมีท่าทุกตัวขนาดนี้ ยิงหาตัวยิงยากอยู่ <laughs> เอ้า
守りを固めよ。
ออกมาอีกหนึ่งประตู โอ้ย ไม่น่าเลย น่าจะชาร์จได้ถึงสาม ผมนึกว่าพลังมันยังไม่เต็มนะ เกนดะ พลังมันเต็มแล้ว <laughs> จังหวะหันไปมอง จังหวะปล่อยพอดี เนี่ยพลังมันเต็มครับ อย่าให้มันยิง ตัวนี้ มันยิงบ่อยแล้ว กังหันสกัดกั้น เอาไม่ใช่นี่หว่า คนละอัน นี่ไอตัวนี้ถึงจะใช่ กังหัน กังหันสกัดกั้น
遅いよ。行くぞ。エアライド。はあ。
ตัวนี้ไม่มีนี่หว่า
ダッシュアクセル。これは止められない。
เอ้ย ไม่มีท่ายิงสักตัวเลยเหรอ ไอตัวนี้ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยเนี่ย เอาลงมาทำไมเนี่ย กูถามจริง
行くよ。
ลงมาทำไม โอเคครับ จบเกมครับท่านผู้ชม
勝利です。
ไม่ถึงสิบครับ
実況は
ครึ่งแรกเปิดมาห้าเลยนะ
しました。
ครึ่งหลังได้มาแค่สามครับ <laughs> ถือว่ารับแน่นอยู่เหมือนกันโหยิงไปยี่สิบครั้งพอดีนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีมนักเตะที่ใส่ผ้าคาดหัวนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้มามาณที่ที่นี้ด้วยแล้วกัน <laughs> ลิ้นพันขอโทษขออภัยนะฝากท่านผู้ชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ